มโนโส มามงหาย เหลือใจหลายแล้วเอา ว่า พี่สีทนพี่ยังบัวท่านมายาผ่านมาไหลขาสิไปลีอยู่บันได ท่านสีล้อกันให้ตนพี่สีทนเพราะว่ากายเจ็ดวันเจ็ดวันมาสวนหายพานั่งนองพวกกูไปไปห้องอายาพระเจ้ายามาโนลาคิดใดสิลองหลอกว่าหลอกคนเดนอ อันนี้ทาสีทนตินะ เอาเขามาซีมันผิดตัวตาไอ้ อันเขามาซี เอา บัดนี้ วังหันแม่เจ้าเป็นเท้าสีทนแล้วเด้อเท่าบัดนี้เปลี่ยนสาเป็นยา เพราะว่าเหมือนลำก่อนโตแสดงมันหน่อยแม่ใหญ่ เออทั้งหนามันก็สีหลายโพดจักสีเรียกผู้ใดเป็นยา ไอ้โศกไส้เป็นยาคอยได้บ่นี่โศกไส้เออเบาแล้วๆมาเป็นยาให้แน่เด้อ ยานะเอ้ยขอไอ้พระแม่ไทยได้ปลดลูกหัวห่างแน่เด้อ ให้มโนลานางได้เสริญบินนอพ่อหน่อยพ่อไอ้นางหายไข่มโนไลสากอนมาโนมอนมาไก่ไก่ จังอาเบา ต่อยานางจังอาเบา ต่อยานางเอ้ยน้อยละนา เป็นยาให้แน่ปะเนี่ย เป็นยา แต่บางหันเป็นเท้าสีท้องแต่บัดนี้ให้เป็นยาเพราะว่าตัวแสดงมันหน่อยต้องซอยกันทำมาหากิน
ซอยกันบ่
เออสากนี่ให้เจ้าเป็นยาให้เจ้าไล่ข่อยหนีจากเวียงจากวัง
นอดตอนไหนเราเด่น
ตอนนี้เจ้าสิไล่ข่อยหนีจากเวียงจากวัง้
โอ เขาเป็นยาอ้ามโนลาเอ้ย
เออ
ออกมาหายาบังดูลูก ตอนนี้
ยาจังไดเป็นตาใจดีแท้แม่
ยาขึ้นได้ใจว่าจะไหนก็ต้องรอนางมโนลามาใส่กล่องไฟให้มันได้ มโนลาเอ้ย
จ้า
เออออกมาแล้วไก่บ่ไหวยาติลูก แบบนี้มันสมควรตาย คือยังสิต่อลูกหล่ะบ้านเมืองเขาเกิดการลี้ยุคขึ้นมาแล้วบ้านเมืองบ่สงบลมเย็นเกิดศึกสงครามเท้าสีทนลูกยานี่ไปลบสงครามบ่ได้ขึ้นมาบ้านเมืองเฮือนหมอหนทำได้ว่าต้องมีการบูชาไฟถวยปูพญาแถนต้องเอาคนบูชาไฟต้องให้ลูกไฟยาขึ้นกองไฟถวยปูบ้านเมืองเขาก็สงบลมเย็นได้เจ้าย่อมแม่ยาบลูกหล่ะตอบยามาดูลูกไผ่
มาจังไหนยา เป็นจังไหนล่ะยา ยาคือสิให้เอาสีเอามโนลาเป็น
อยากได้หยัง
ถวายปูจังสัน
อยากได้หยังยากะสิหาให้
เฮ็ดจังไหนล่ะยา
อยากได้หยังกะสิหาให้ขอแต่ย่อมยาสลูกหล่าเพื่อบาศาสตร์บ้านเมืองเฮา
เดี๋ยวข่อยข่อยมาถามยาข่อยทั้งพี่ก่อน
เออ
ยาเฮ็ดจังไหนล่ะยา ฮะเขาสิขามาโนลาเหรอเดี๋ยวยาสิเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้สิตัวยาบ่จังไหนจังสิบ่ตายล่ะยาบัดที่เนี่ย ฮะโอ้ยโอ้ยเอาเงินจากก่อน เฮ็ดจังไหนล่ะยาบัดนี้จังไหนสิบ่ตายแท้ๆ โอเค จังสันเดี๋ยวไปรอเอาปีกเอาหางน้ำยาสะก่อนเนาะแม่เนาะคันบ่มีปีกมีหางจังไดตายแท้เงี้ยแก่เลยเดี๋ยวนี้
เอออยากได้หยังยากะสิหาให้ตอบมาดูลูกไผ่ยาคนงาม
ยาจ๋า
มาจากไหนลูก
ขันยาสิให้มโนล่า ถวายแถนอีหลี
เออ
เอาจังสี่ซะยา
มาจากไหนลูกหล่ะ
ตายก็ย่อมตายดอกก้อนสิตายมโนล่าขอปีกขอหางแน่ยา
ขอปีขอหาง
จ้า
เจ้าเสียวไปหยังล่ะลูกหล่ะคนงาม
นางก็สิเอามาล่ำให้ยาเบิ่งงามๆแล้วเนาะ
เสียวมาล้ำให้ยาฟังมาพยาเบิง
จ้า
เออ เพราะฉะนั้นบุษบาลูกไผ่ยาโอ้ยนอนให้นี่กระได
โอ้ย มโนล่า
มโนราลูกไผ่ยา
เออ
ขันเจ้าย่อมยาแล้วเจ้าจิฟ้อนให้ยาเบิงงามๆ
แมนจ้าสิได้ฟอนงามๆให้ยา
เออหลังจากนั้นสิย่อมตามใจยาเนาะ
แมนจ้า
เอาเสนามัดกอกองไฟขึ้นเสนาเอ้ย ไปเอาปากกับหิงไม่เขา
ฮะ
เออปีกับหางละยาฟ้าวน้ำบุษบาอยู่
ตี ตี
เออเอาบินให้ยาเบิงลูก
บัดนี้ได้เรียบร้อยแต่ได้แม่บัดนี้ยากะเลยจมให้ทั้งหัวห่างนอกควบคู่นั่งแลดูว่าครบถ้วนสมควรแล้วกะเราสวม บัดนี้สมวังแล้วหลายอันคู่สุยางนางเลงหอเวินขึ้นทั้งแป๋วทางแม่นบงทวนพอสมควรนั่งอยู่ยังเทิงกลางอากาศมาโนลานาคนองก็เลยเอินว่าสั่งความ ยานะเอ๋ยบินขึ้นแล้วได้ปะเนี่ย ยานะเอ๋ยลูกนี่จำว่าเป็นแล้วสิขอไก่คันไลยาเพื่อนอยู่ไปเขาสิขาคงตายมอยหมอชีบัง ท่านนางเอินอยู่ยังคงมัดมังนอเป็นผี ลูกบดีสิลามือ ลามือก่อนละเด้อเขานี่เขาว่ากาลีบ้านไอ้ยักอาก็เลยเสือลูกสิขอลามือเพื่อนอยู่ไปเขาสิพาคงตายแท้แม่นแน่นอน อ่อนสอนใจ แม่ยา เจ้า ฟังความเขาเอ้ยบอกขึ้นคำมาโนลามีกรรม กาสิไปตามกรรมก่อนละเนาะบานนี้อย่าลงเลบาเหลี่ยมคน ท่านเสียทนอายมานั่นนางขอบ้านบอกเพื่อนเน่ บอกเพื่อนเน่ ปากบอกในเด้อยาเด้อ อันเจ้าสีทนมาบอกในเด้อ ว่ามาโนลาเนจากบ้านไปแล้วตั้งแต่นานเมืองแปลงจานของอาย เมืองแปลงจานของอายอันตรายบ่กล้าอยู่ นางขอเอิญมาสั่งปู ไปก่อนเด้อปูกำแก่ฟังหัวเด้อ นางขอเอิญมาสั่งงา มาโนลา ที่จากแล้ว ทั้งสองแก้ว จงเจริญทั้งสองแก้วจงเจริญ เอ้ย โน ละนาม เอาบัดนี้